สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่อง DIY บายศรีนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำบายศรีแม่บายศรีช่อฟ้านะครับ ที่ คล้ายกับช่อพญานาคหรืออาจจะเรียก ช่อพญานาคก็ได้ตามแต่ บางคนเขาสะดวกเรียกนะครับ บายศรีช่อฟ้าที่ผมทำนี่คือจะเอาไปประกอบใน พานบายศรีสู่ขวัญนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกนะครับ ก็คือลวดตัว U นะครับ ที่เรา ดัดสำหรับไว้ทำ ในส่วนคอนะครับ แล้วก็ ใบตองจะมี3ขนาดนะครับ อย่างแรกก็คือใบตองขนาด ไม่เกิน1นิ้วครึ่งนะครับสำหรับทำส่วน ยอด แล้วก็ส่วนที่2ก็คือใบตองประมาณ2นิ้วสำหรับ ในการทำส่วนคอนะครับ ส่วนที่3ใบตองขนาดประมาณ2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะถนัด เอาไว้สำหรับ นุ่งผ้านุ่งในการเข้าช่อบายศรีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี เปียส่วนปากนะครับ อันนี้จะเป็นอันเดียวแล้วก็นิ้วบายศรีนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ ม้วนตัว ใบตองเป็นยอด เล็กๆนะครับ เอาไว้ใส่ตรงปลาย ของลวด แล้วก็เอาลวดที่เราเตรียมไว้นะครับ สอดเข้าไป แม็กไว้ แล้วก็นำใบตองส่วนแรกนะครับ ที่เราฉีกไว้มาทำ เปียเป็นส่วนหัว เราอาจจะไล่ขนาดของ ใบตองที่เราเปียก่อนก็ได้นะครับ ชิ้นแรกเราก็ ทำให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยนะครับ เปียมาได้สัก3ชั้นเราก็แม็กไว้รอบหนึ่งก่อน กันไม่ให้ ยอดใบสีเราหลุดนะครับ อันนี้ผมจะทำ13ชั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หัวเปียตรง ปลายตัวช่อฟ้าที่ยาวเพื่อนๆก็เพิ่มชั้นของใบตองได้นะครับ เราก็ห่อมาเรื่อยๆสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยแม็กอีก ทีหนึ่งนะครับ มาได้อย่างนี้แล้วก็ แม็กไว้นะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนเกินออกมาอีกนิดนึงเราก็ ตัดออกก็ได้นะครับ แล้วก็เปีย จนครบ13ชั้นนะครับ ตัดส่วนขอบส่วนไหนที่เกินออกเราก็ตัดนะครับไม่ให้ หัวเปียของเราเบี้ยวนะครับ อันนี้ผม แม็กไว้ก่อน เหลือ2ชิ้นสุดท้าย แม็กไว้เพื่อความแน่นหนาแล้วก็เราต้องเล็มส่วนที่เกินออกนะครับ ให้มันตรง แล้วก็ได้หัวเปียของเราแล้ว อย่างต่อมาก็คือประกอบปากล่างเข้ากับตัวเปียยอดของเรานะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ เอาใบตองมาทำเป็นแกนก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเรา ทำส่วนคอลงไปมันจะได้ ง่ายไม่หลุด ง่ายต่อการทำแล้วก็สามารถ ทำให้ ส่วนถักเปียที่ของเราที่ทำไว้ไม่หลุดง่ายนะครับ นี้ ส่วนปากล่างนะครับที่เราทำไว้แล้วก็เอามาประกบนะครับก่อนที่เราประกบก็คือเราต้อง ดัด ให้มันงอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอาไปประกบ กับ ส่วนที่เราทำไว้ทีแรกแล้วก็แม็กไว้ นะครับ พอเราแม็กกันแน่นหนาแล้วนะครับเราก็มาทำส่วน นำใบตองส่วนที่2ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาเปียส่วนคอของ ใบสีช่อฟ้าเราลงมาอีกนะครับ ส่วนคอผมก็จะ ฉีกใบตองไว้จำนวน13แผ่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ทำอย่างระมัดระวังนะครับ แม็กทีละชิ้น แล้วก็ ห่อทีละชิ้นแม็กทีละชิ้นไว้นะครับแล้วก็เล็ม ส่วนเกินออกเรื่อยๆนะครับ เอาใบตองมาวางนะครับ แล้วก็แม็ก ด้านหลังไว้ แล้วก็ห่อขึ้นมานะครับ ห่อขึ้นมา ด้านหน้าก็แม็กไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก ต้องตัดออกทุกชั้นนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ส่วนช่อใบสีเราเบี้ยวได้ ใบตองส่วนเกินจะทำให้ใบสีเราเบี้ยวได้ครับ แล้วก็แม็กไว้ เอาใบตองมาวางนะครับ แม็กด้านหลัง พับด้านหน้ามา ด้านหน้าเสร็จปุ๊บ ก็แม็กไว้ ทำแบบนี้จนครบ 13 ชั้นนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ถักมาเรื่อยๆนะครับ จนให้ครบ 13 ชั้น นี่ครบแล้ว 13 ชั้นสำหรับใบตองที่เราเตรียมไว้นะครับ จะได้ส่วนหัวแล้วก็ส่วนคอ ต่อไปเราก็มาทำในส่วนของเข้าช่อนะครับ เราก็เอาเศษใบตองที่เราจากการฉีกเหลือนะครับ มาต่อ จะพับครึ่งหรือพับแบบไหนก็ได้นะครับ ให้พอดีกับส่วนคอที่เราทำไว้นะครับ นำมาต่อข้างล่างแล้วก็แม็กไว้นะครับ ข้างหลังก็แม็กให้อยู่เหมือนกันนะครับ ก่อนจะเข้าก็ดัดให้มันโค้งนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรับกับแม่ใบสีที่เราทำ นี่นิ้วใบสีที่เห็นผมเรียงไว้นะครับ เพราะว่าผมต้องเรียงไว้ไล่จากสีอ่อนไปหาสีเข้มที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวใบสีเราเรียงออกมาได้สวยงามนะครับ เพราะว่าใบตองขนาดความเขียวก็เขียวไม่เท่ากันนะครับ ใบตองแก่เขียวไม่เท่ากัน เอานิ้วใบสีนิ้วแรกมานะครับ แล้วก็มาวางตรงส่วน ต่อจากที่เราถักเปียส่วนคอนะครับ มาวางเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง แม็กให้อยู่นะครับ แล้วก็ผ้านุ่งที่ เราฉีกไว้เราก็มาวางไว้ด้านหลัง แล้วก็แม็กก่อนเหมือนกัน แม็กให้อยู่ แล้วก็ดึง ขึ้นมา ห่มนิ้ว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ห่มเสร็จปุ๊บ จะเรียกว่าการห่มนิ้วบายศรีหรือว่าการ นุ่งผ้านุ่งก็ได้นะครับ ลูกก็แม็กไว้ นิ้วที่สองเอามา แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็แม็กให้อยู่นะครับ ผ้านุ่งมาก็เหมือนกัน แม็กด้านหลังไว้ มันจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าทำยังไง จะพยายาม ทำให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆสามารถดูและเข้าใจง่ายนะครับ ช่วงนี้ว่างๆก็สามารถฝึกทำได้นะครับ เอาใบตอง ใครมีใบตองตานีก็ดีไปนะครับ สามารถทำง่ายหรือว่า ใครที่ไม่มีใบตองตานีก็ใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับ แต่ก็ ตัดเสร็จ ก็เลือกใบที่ เหนียวหน่อยนะครับ ในการ เข้าช่อทุกครั้งนะครับ เอา นิ้วมาวางเสร็จเราก็ต้องแม็กไว้ตลอดนะครับ นี้เวลาเข้าช่อฟ้าหรือช่อนาคนะครับ ลวดด้านหลังที่ มันมีนะครับ เราก็ต้องดัดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ช่อบายศรีเรามีความโค้ง ส่วนโค้ง ไปตามนิ้วที่เราทำมานะครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ เราต้องแม็กด้านหน้าและแม็กด้านหลังไว้ตลอดนะครับ กันไม่ให้นิ้วบายศรีเราเคลื่อนและ อีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยทำให้ ช่อบายศรีเรามีความอวบสวยนะครับ เมื่อผ้านุ่งเราไม่เคลื่อนแล้ว เวลาเรา เข้าช่อบายศรี ก็สามารถดึงได้ ตามระยะที่เราต้องการได้นะครับ วางไม่ต้องห่างมากนะครับ วางให้ชิดและพอดีนะครับ ดึงมาให้พอดีนะครับ นิ้วเราก็ควรเรียง ให้เป็นแบบ รูปทรงที่ขนาดพอดีนะครับ ไม่สูงและไม่ต่ำเกินไป ให้นิ้วเรียงต่อกันเป็น หวีเหมือนหวีกล้วยแบบสวยงามนะครับ มาวางแล้วก็แม็กด้านหลังไว้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านิ้วบายศรีส่วนมากที่ผมทำ ในงาน บายศรีทำแม่บายศรีต่างๆเวลานิ้วที่ห่อผมจะห่อแค่2ชั้น เพราะว่า ความหนาขนาดที่ห่อนิ้ว2ชั้นมันจะพอดีสำหรับการเข้าตัวนะครับ ถ้าห่อ3ชั้นนิ้วบายศรีมันก็จะใหญ่เกินไป ทำให้ เวลาการทำช่อบายศรีของเราจะทำยากนะครับเขาเรียกว่านิ้วมันจะดีด เพราะมันมีความหนา มากเกินนะครับ อันนี้เราก็ไล่ค่อยๆดัดลวดมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราสังเกตว่าหาง บายศรีเราสั้นนะครับเราก็ต้องต่อ เอาเศษใบตองนะครับมาพับครึ่งแล้วก็ ต่อหางมาอีก เพื่อที่ทำให้ตัวบายศรีเรา เข้าช่อได้ง่ายนะครับ นิ้วของเราก็ได้ระดับตามความโค้งมาเลยนะครับ ทำไปด้วยดัดไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ถนัดแล้วเราเพื่อนก็สามารถทำไปแบบ เร็วได้นะครับแต่ คนไหนที่ยังไม่ถนัดก็ค่อยๆทำไปนะครับ ทำบายศรีให้สวยเราต้องใจเย็นๆนะครับ อยากทำบายศรีให้สวยให้ประณีตเราต้องมีสมาธิ มีความใจเย็น อันนี้ก็มาถึงนิ้วสุดท้ายแล้วนะครับ เราอย่าลืมเวลาเราเอาผ้านุ่งมาวางเราก็ต้องแม็กตลอดนะครับ ห่อเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บก็แม็ก ด้านหน้าให้อยู่นะครับ พอครบ13นิ้วแล้วนะครับเราก็ต้องปิดด้านหน้าเก็บ รอยแม็กของเราเพื่อความเรียบร้อยนะครับ แปะไว้แล้วก็กลับมาด้านหลัง แล้วก็ห่อ ขึ้นมาเก็บ ชายสองฝั่งไว้ แล้วก็แม็กให้อยู่ เสร็จปุ๊บ ส่วนที่มันเกินเราก็ต้องตัดออกไปเลยนะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนในการ ดัดช่อใบสีของเราให้ เป็นรูปทรงช่อฟ้านะครับ ส่วนแรกเราที่จะต้องดัดก็คือด้านล่างสุดนะครับ ดัดจากด้านล่างขึ้นไปหาส่วนบนนะครับ ดัดตรงท้องก่อน ถึงเราจะทำท่อใบสีเสร็จแล้ว มันโค้งเสร็จแล้ว แต่เราต้องการความโค้ง ส่วนท้องให้มันสวยมากขึ้นเราก็สามารถ ดัดเพิ่มอีกนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนคอนะครับ เราก็ดึงส่วนคอออกไป ให้มันโค้งนิดนึง พอโค้งเสร็จปุ๊บ ตรงกลางเรากระดกเข้ามาอีก แบบนี้ งัดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ตรงปลายเราดันออกก่อน ด้านบน มันจะเป็นตามสเต็ปกันไปนะครับ พอดัด ส่วนปลายออกแล้วก็ ปลายบนสุดเราก็ดัดเข้ามา แล้วเราค่อยมาดัดส่วนปากนะครับ ดัดส่วนปากให้มันโค้งลงนะครับ แล้วก็งอส่วนปลายสุด ออกมาพร้อมๆกันที่เราจะดันเข้าไปนะครับ แบบนี้เราก็ได้เป็นทรงปาก เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ เราอยากได้ให้มันโค้งขนาดไหนเราก็ดัดตามใจของเราได้เลยนะครับ เราก็ได้บายศรีช่อฟ้า ในรูปแบบที่สวยงามแล้วนะครับ เวลาไปวางเสียบเข้ากับพานก็ จะมีความ อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ที่เราดัดนี่คือต้องการให้บายศรีเรามีความอ่อนช้อยนะครับ และที่เราจำเป็นต้องใส่ลวดตัว U ก็คือ ลวดตัว U จะดามช่อฟ้าของเรานะครับ ให้เป็นทรงรูปร่างที่สวยงาม มันจะขนานกันสองเส้น แข็งแรงถ้าเราใช้เส้นเดียว ตัวบายศรีของเราอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ เราอาจจะไปแช่น้ำก็ได้หรือ เรามีตัวป๊อกกี้เนาะเราก็ฉีดพรมไว้ แล้วเราก็สามารถเก็บใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นหรือใส่ถังน้ำแข็งได้นะครับ ให้มีความเย็นตลอดเวลาก่อนที่เราจะประกอบงาน เราต้องเก็บไว้ในความเย็นนะครับ ก็สามารถทำให้งานของเราสดใหม่ตลอดเวลาก่อนที่เราจะประกอบ โอเคนะคะ วันนี้ช่อฟ้าของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชม ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็เม้นมาถามใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือไปติดตามสอบถามใน เฟซบุ๊ก ของร้านก็ได้นะครับ ทิชานันท์บายศรี บุรีรัมย์ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อใน LINE เบอร์ส่วนตัวก็มีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีวิดีโออะไร คลิปอะไรดีๆมาแบ่งปันความรู้ก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ วันนี้ กราบสวัสดี ด้วยบายศรีช่อฟ้าสวยๆนะครับ โอเคครับไปละ